เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณดีถ้าใครมาทำการค้าก็จะขายดีมากเกินคาดเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณมีความเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆเหมือนเดินขึ้นบันไดช้าๆแต่ก็มีความมั่นคงมากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างเข้าใจกันดีไม่มีปัญหาอะไรส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักบนโลกออนไลน์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินเก็บเงินไม่อยู่เพราะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายเข้ามาให้คุณต้องควักกระเป๋าตลอดเรื่องของการงานมีโอกาสรับผิดชอบงานสำคัญขององค์กรเพราะความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ยิ่งนานวันก็ยิ่งรักกันมากขึ้นส่วนคนโสดยังไม่คบหาดูใจกับใครจริงๆจังๆแต่ก็มีคนคุยกับใครบางคนแบบไม่เปิดเผยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินของคุณหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในบ้านเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมากแต่ความสำเร็จที่ได้รับมาก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้คุณอดทนไว้ก่อนอีกสักพักก็จะดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ยังดีที่มีคู่รักคอยดูแลคนโสดเนื้อคู่ใกล้จะปรากฏในไม่ช้าแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณรับทรัพย์เข้ากระเป๋าแบบรัวๆแม้ว่าจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่แต่ก็ถือว่าการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีเรื่องของการงานคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหลังจากเหน็ดเหนื่อยและทุ่มเทมานานแสนนานเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างรักและดูแลกันเป็นอย่างดีส่วนคนโสดมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของความรักที่คุณรอคอยมานานสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินหากจะนำเงินไปลงทุนในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้ผลกำไรมากในอนาคตเรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่อุปสรรคในเรื่องของความรักก็จะลดน้อยลงเพราะต่างคนต่างเข้าใจกันมากขึ้นส่วนคนโสดคนดีอยู่ใกล้ตัวแต่คุณกลับมองไม่เห็นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายเรื่อยๆแต่ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายจุกจิกเสียมากกว่าเรื่องของการงานสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพราะความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่อะไรก็ยอมได้ก็ยอมยอมกันไปเพราะความสัมพันธ์ที่มั่นคงส่วนคนโสดช่วงนี้คุณยังโสดไร้คู่อยู่สบายดีเพราะไม่มีภาระที่ต้องเป็นห่วงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินยิ่งขยันยิ่งทำก็ยิ่งได้ รายได้แปรผันตามความขยันของตัวคุณเอง เรื่องของการงานดวงมาแรงแซงโค้ง การงานดีมีความสำเร็จมารอในเดือนหน้าแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ตลอดรอดฝั่งคนโสด
ส่วน
คนที่คุณหมายปองเริ่มจะสนใจคุณแล้ว ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ